มาแล้วนะครับ โอ้หอมเลยวะ
โอ้ยังไงได้กินน้ำเด้
โอ้ย อยากเห็นเป็นแบบ
กินหอดใส่เนาะ
หามิติได้ครับ แบบทะลุกินเนี่ย
หอมมากครับ
โอ้นี่นะครับดูนะครับ นี่มีน้ำออกมาแล้ว
ตอนไม่ได้ใส่น้ำสักหยดเลยนะครับ
ไม่ได้ใส่น้ำสักหยดเลยนะครับ น้ำน้ำมาจากไหนครับ
เริ่มมีซุกเราเริ่มมีซุกเรา
นี่ครับ ช่วงเปลี่ยนน้ำนะครับนี่ เราก็เอาน้ำใหม่ใส่นะครับนี่
เนี่ยเป็นสีเริ่มเป็นสีเหลืองๆแล้ว
น้ำใหม่น้ำใหม่
จากน้ำเนี่ยครับสามอ่ะสามอ่ะ
สามครับสามไปเลย
นี่แล้วก็เอาค้างข้างบนเหมือนเดิมนะครับ
งานสามน้ำนะครับ
นี่เอาค้างข้างบนเหมือนเดิม
นี่นะครับ รออีกครับสองน้ำได้กินแน่
รออีกนะครับรออีก
พอดีเปื่อยเลย
โอเคนะครับนี่
จะทำมาบอกกัน
เมื่อกี้แปลกใจไหมครับ แปลกใจไหมครับเมื่อกี้นะ มีน้ำนะครับ เมื่อกี้มีน้ำข้างในนะครับ ซื้อไก่มาครับ ซื้อมานะครับ
ไปซื้อครับมันไกลหลักครับ
โอ้ยมันไก่รักนะครับซื้อมานะครับ
คนว่ารักไก่
ใช่ครับถ้าเตาถ่าน
เดี๋ยวลุงพลเข้าใจผิดเรื่อง ก็มาไกลเต็มว่ะ
ทำไก่ใต้น้ำใช่ครับ
เขาบ่มีหลักฐานเนาะเขาบ่มีขนเขาบ่ได้หลักฐานไว้ เขาไปทำลายหม่องอื่น
หม้อมันเป็นรูหรือเปล่าไม่เป็นรูนะครับ
ไม่เป็นนะครับ
ถ้า ถ้าเป็นรูนี่น้ำข้างบนนี่
ยกยก ยกให้ดูก็ได้ครับไม่มีเยอะไม่มีรอยนะครับ
ยก อ่าไม่มีรอยรั่วนะครับ
ดูครับบรรยากาศในครัวนะครับ
ว้ายนี่นะครับนี่มันมันลงทางใต้นี่ครับน้ำ
นี่นะครับ นี่นี่เห็นไหมครับเออนี่นี่
อันยศเลยยศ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 
มันหยดตรงนี้นะครับนี่
นี่นะครับ
เห็นไหมครับนี่เหมือนเนี่ยมันเป็นอายนะครับนี่
นี่ครับเป็นไอน้ำครับ
น้ำหยดเป็นเป็นเงาเงานะครับนี่เป็นน้ำลอยน้ำ
เอาลงเดี๋ยวมันจะไหม้
โอเคนะครับ
โอ้ยน้ำเพิ่งหม้อละ
น้องปลาก็ย่านมันไหม้อ๋อไม่ไหม้
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่
ไม่ไหม้นะครับไม่ไหม้นะครับ
บายเชฟนุนะครับบายเชฟนุ
โอ้ เสียบบ่เสียบก็ยังมาลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่ง
โอ้ เบิดเท่านั้นหอมปะเนี่ย
ใช้ไก่อะไรไก่บ้าน
บ่แซ่บไปหาหมอนะครับหอมปะเนี่ย
ไก่บ้านนะครับ ไก่บ้าน
ไก่บ้าน ตัวละสองโลครับ
ไอ้น้ำใต้หม้อใช่ครับพี่วาสนาเห็นเห็นอยู่นะเมื่อกี้
ตัวละสองโลครับ เต็มหม้อนะครับ
ไอ้น้ำใต้หม้อนะเมื่อกี้นะ ใช้เวลาโดนป่านใด เอาประมาณแบบว่า ถ้าน้ำข้างบนนี้เดือดเราก็เปลี่ยนเลยนะครับเนี่ย ถ้าน้ำข้างบนตรงนี้เริ่มเดือด เริ่มมีอายเริ่มเดือดนะครับ เราก็เปลี่ยนเลยนะครับ
ตรงนี้ใบยักษ์หาแสกความ
เปลี่ยนสัก เปลี่ยนสักสามสามรอบนะครับ ไก่เราก็จะนุ่มพอดี เดี๋ยวเราจะตำน้ำจิ้มไหมเนี่ย
ตำตำ
เนี่ยน้ำจิ้มนะ
ต้องมีตำเลย
น้ำจิ้มพริกดิบเหรอ
เงี้ย
น้ำจิ้มพริกดิบ นี่พริกดิบบ่เหรอเข้ากันได้
พริกแห้งก็ได้
น่าจะจัดการแล้วนะครับแจ่ว
เหรอ
เฮ็ดแจ่วมาแซ่บ
อ๋อได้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 
จะบอกว่าจะอาร์ตจะให้น้องปาล์มเอ็ดอีกเลยเหรอ เดี๋ยว
น้องปาล์มก็ทำอร่อยนะครับ
จะอาร์ตจัดเลย
รอลุงกับป้า ลุงกับป้า
น่าจะใกล้ถึงครับ
น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ
ครับผม
ใช่ครับต้องเปลี่ยนน้ำด้วยนะครับ ต้องเปลี่ยนน้ำด้วยนะครับ เหมือนน้ำเป็นตัวบอกเวลาว่า
บรรยากาศในครัวนะครับ แอดมินใช่ไหมครับเนี่ยแอดมินบ่าวนุใช่ไหมหรือแอดมินย่าชิ
ครับผม
อย่าชิทางบ่าวนุเลย
โอ้ได้
ไปไปได้สู้ค่าย
ได้ ได้จ็อบนะครับได้จ็อบพิเศษนะครับ น้องจินนี่นะครับว่างๆเขาก็จะไปลำรับลำด้วยนะ
รับรับงานลำแก้บน แต่ว่าจะได้กลับแล้วครับโรงเรียนเปิดเทอมแล้ว
รับลำแก้บนด้วย โอ้โรงเรียนเปิดเทอมแล้ว
เปิดเมื่อวาน
สิบ่ขึ้นฮอดบ่ครับอันนี้
ถามโรงแรกเรียนอยู่นี่บ่บ่เพิ่นว่า เอาไปมาบ่ว่าเพิ่นว่าอยากย้ายมาเรียนผี ติดหมู่
อ่ามันหับบ่ได้อ่ะมันหับ
พร้อมจะตำเครื่องแกง
เนี่ยเอาเนี่ยเขาบ่ได้
พกอยู่ไสล่ะ พกตามน้ำพริก
พก คว่ำไว้
อืมทำอย่างนี้วะ
นี่คว่ำไว้ตรง
เดี๋ยวนี้ เออเขาพักมันอยู่สิละคันหนึงมันออก
พกหน่อยไหม
อันนี้ข้างนอกคุณวะ
ดึงอันนี้ออกบ่
ขัน
คว่ำไว้นี่นี่ในตู้
หมุน
อ๋อในตู้ในตู้ บรรยากาศ
ใส่น้ำกระเทียม
ในครัวลุงพลนะครับ
แตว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  หมุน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 
กระเทียมเลย
อันนี้ได้เอาไหม
ก่อนแล้วบ่น้ำ
เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เปลี่ยนน้ำอีกแล้วนะครับเปลี่ยนน้ำยังยังยัง
น้ำสองแล้วนะครับ
น้ำสอง โอ
โอ้ย้กินไปทางคุณเพื่อนเว้ย
โอ้ย
ไม่ได้ดมน้ำเลยทางนี่
คนคนมาคนคน
คนคนได้น้อย
โอ้แดง แดงดีครับ
ไม่อัน
นี่ละมั้งสิละ
เดี๋ยวแนวคน
อืม
อยู่ในนี่
นี่
อันหนึ่งอยู่ในนี่ ตัวนี้ใส่แล้ว
ว่ะ
เอาไปหยิบเลยใส่แล้ว ใส่เองลงเองมา
โอ้หอมหอมหอมมากครับ
คนคนคน
ไม่มีไหมนะครับปะโก้น้ำออกแล้ว
น้ำในจ้ำอ่ะรุ่นนี้
นัวเออ
น้ำน้ำน้ำขลุกขลิกนะครับ
คลิกคลิกคลิก
โอ้
โอ้ยนี่ครับ
เฮ้ย
เอาบึ้มลงเห็ดแสบไปเลยนี่
จะจ้ำเลยครับ เอาอีกน้ำหนึ่งเอาเนาะ อีกน้ำหนึ่งเลย
แม่นแล้ว
อีกน้ำหนึ่งนะคะ
ซิมเบิ้ง
อีกน้ำหนึ่งอีกน้ำหนึ่ง
เราสีกเบิ้งอ่ะ
อีกน้ำเด้อจ้า
เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำ
นี่ ตำแจ่ว
สะอาดก็จะกลายตำพริกนะครับ
ตำตำตำ
หอมหอมแต่ว่ารสชาติจะกินเป็นยังไง
โอ้เครื่องมันหอม
บ่ได้ซิมบ่ได้ซิมเลยใส่เลย
แมนแมนมันเสียบไปแล้วเพราะมันนัว ตำแห้งมาเลย
ป้าเอาข้าวเหนียวจำเนาะ อย่าให้หม้อหนูไหม้เด้อ <laughs> ชิมน้ำนิดนึงอร่อยไหม
มาทานครับไม่มีไหม
ไม่ทาน
น้ำสุดท้ายแล้วนะครับ
โน่โน่ภาพนิ่ง นี่โอเค
น้ำสุดท้ายแล้ว
ครับปกครับปก
ป้าไหนป้าไหน
น้ำสามครับน้ำสาม
กำลังไปกระดิ่งจ้าอ๋อ
เปื่อยใช่ครับไม่เนี่ย
น้ำเรากำลังเปลี่ยนนะพี่
เรารอ
ทำอะไรคือเขาเพื่อนผมหรอครับ
รออีกน้ำหนึ่งเนาะ
กลิ่นหอมมาถึงออสเตรเลียเลย
รออีกน้ำหนึ่งก็จะ เราจะมาดูหน้าตานะครับในหม้อว่าจะเป็นยังไงเนาะ จ่าอาร์ตก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ น้ำจิ้มโอ้ นี่เขาเนาะ
น้ำเราก็เดือดแล้วนะครับฟดออกๆแล้วครับ
นี่แหละครอบครัวตัวจริงครอบครัว
เขาเขาเขา เขาห้องพร้อมแล้วเนาะเขา
เขาพร้อมไหมเนาะโอ้ สามสิบ อุ้ย
เรารอรอทีมงานรอทีมงาน
เขา จะจัดปาร์ตี้นะ
สามสิบเลยเหรอ
หอม เจ้าหอมครับ
หอม
เดี๋ยวจ่าอาร์ตนะครับ
เอาสมนะครับสมตัด
อืมเอา
เอาแบบสมๆเนาะ
ป้าไปไหนคะลุงป้าไปสกล ในหม้อแค่น้ำระบายความร้อนไก่ไก่อยู่ในหม้อหนึ่งใช่ค่ะใช่
เรียบร้อย
ปู่กับย่าอยู่หรือเปล่าอยู่
ใส่ถ้วยเลยอาร์ต
ซิมมัน
เยอะ ตำรวจ หามุมก่อน
ป้ากิน ยังไม่ได้กินข้าว
มุมนี้มุมเทเนาะ ประมาณนี้
ใส่ถ้วยได้ป่ะ
หาถ้วยแบบ
สามสองหนึ่ง action
อ้าว มีหลายกล้องมากเลยนะ ป้าไปเยี่ยม
น้ำจิ้มมันน้ำจิ้มหอยแครง
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดเหรอคะ ซีฟู้ดแต่กินกับไก่ก็ได้นะคะ
ได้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 
ได้หมด หอมมากเลย
เสร็จเรียบร้อยนะครับน้ำจิ้มของเรา
ฮะ
อาชิวกลับแล้วค่ะ
ไม่เห็นเลย โอ้ยหอมแล้ว
หอม
ได้ยังครับได้ยัง
ไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะจะได้ยอดเยอะๆอ๋อ
สูสีสูสี ซิมซิมซิมนุ
ค่ะ
อืม
ชีวิตพี่อ้นมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนาะมันรู้เรื่องกับข้าวนี่
แม่นบ่ มันสิแซ่บอยู่ว่าซิม
ซิมมาเปื่อยมาเปื่อยนะ
เปื่อยไหม อันนี้น้ำสุดท้ายแล้ว น่าจะเปื่อยนะคะ
ซิมซิมซิม
ขอซิม ขอซิมก่อนนะครับ
ชิมก่อนนะพ่อครัวชิมก่อน
โอ้บางกล้องบางกล้อง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เอาวะ
ไว้ถ่ายบาทเทลง
โอ้
ถ้าบ่แซ่บเฮาก็สิได้แก้ครับ
ว่าแซ่บไปหาหมอได้ครับ
เดี๋ยวดูในหม้อนะคะ
มัน
ว่าแซ่บไปหาหมอ
อ่ะชิมแซ่บ
อืม โอเคแซ่บมากครับ
ได้
ได้ครับ
ได้นะได้ได้เชฟแบงค์นะ
ได้
เฮ้ย คือเดี๋ยวเนาะโอ้
โอ้เบอร์แสบครับเท่านี้ครับ
เปื่อยป่ะเปื่อยป่ะ
ได้แล้ว
ถ้าตักรอแล้ว
พอดีครับ
นุ่มนุ่มนุ่มนะ
ลองปิดแก๊สกันนะอืม
พอดีกรุบกรุบกรอบกรอบครับ
หิวเลยเห็น
ไม่เปื่อยมากครับ
เห็นเบาโนซิมหิวเลย
เปิดเปิดเอ
หอมนะคะหอม
เทลงถาด
ไหนล่ะครับ
อ่า
ขาดอยู่นี่
โอ้เดี๋ยวบ่
นี่พวก แอะ
เดี๋ยวกดกดชัตเตอร์กัน
เอาช็อตเป็นเอาช็อตกันเอาให้เชฟเป็นเอาช็อตน้ำ
เอาน้ำแข็งใส่สามครั้งเอาเปลี่ยน
โอ้เผ็ดดีขนาดทั้งตะไคร้ทั้งทั้งข่าทั้ง
เฮ็ดนะ
เออ
พริกไทย เห็นหมดละมุม
ได้ครับ
เห็น
เห็น
เรียบร้อยนะครับ
เริ่มแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ
เมนูของเราเรียบร้อยแล้ว
อืม
โอ้
อืม
อืม
ร้อนมาก
ปืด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 ้
โอ ปลา
เต็มหม้อ
กินกันเบิดหมู่บ้าน
เต็มหม้อครับ
โอ้โหทั้งหมู่บ้าน
สองตัวนะครับไก่สองตัว
สุดนะนี่คือการปล้นส่งมาให้ดี
พอซอยออกมาแล้วมันได้หลายเนาะ
โอ้
ตอนเป็นตัวมันยังบ่หลาย
อืม
เบิ่งนะครับนี่
เยอะมากเลยค่ะเป็นถาดเลยนะ เอฟ ซี ด้วยกัน
นู่นๆยกยกยกถาดขึ้นมาภาพนิ่งนะ
โอ้เป็นตะร้อนเน่นี่
โอ
อ่อนบุญ้
เอาหนึ่ง สอง
โอ้ควันไหมสุดยอดเลย
โอ้โห
อ่า
หอนเลยนะครับหอนเลย
หอมเลยครับหอมเลย
หอมหอมหอม บ่แซ่บไปหาหมอครับบ่แซบไปหาหมอ
ย่านมาแสบอยู่ครับ
แซ่บ
นี่นะครับ มาดูมุมหนึ่งครับ
ป้าอยากได้กินน้ำหมู่บ้าน
โอ้
อยากก็เล่าว่าว่าคุณด้วยโอ้แซ่บ
อืมอืม
สุดยอดมากจ้ะ
กินแล้วกันเฮ้ยเฮ็ดแล้วก็นั่งยืนเบิ่งตะวันเท่าที่นี่
น้ำลายไหลแล้วนะตอนนี้
เฮ็ดดีๆเลยที่ทีมมันก็จะว่า
น่ากินจัง
ก็ถ่าถ่าทีมงานถ่าทีมงาน
นี่
รอ
รอ
นะครับครับ
ลุงกับ
ทีมงาน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้
ป้าไหม
รอลุงกับป้า
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องบ่าวนุและลุงพลด้วยนะครับ
รอลุงกับป้า โอ้
ขอบคุณ
ควัน
ควัน
สำหรับ
ทุนๆ
นะควัน
การติดตามรับชมครับ
เลย
ขอบคุณครับ
เบื้องน้ำเบื้องน้ำนี่มีน้ำอยู่ด้วยครับนี่
นี่นะ
น้ำพอดีจำครับ
ไม่แห้งนะคะไม่แห้ง
นี่นี่ นี่น้ำนะครับน้ำ
คันใส่น้ำไหลมันสิ
ว่าเห็นควันน่ากินจัง
มัน
พอดีพอดี
โอ้แซ่บแซ่บเก่งจังเลยน่า
โอ้เดี๋ยว
อยากซิม
กินมาก
เดี๋ยวจ้าซิมึงแล้วนะ
ซิมกัน
แน่ นี่หิวข้าวแน่เลย
เอาหน่อยเอาหน่อยชิมหน่อยชิมให้หลายคนด้วย
ขาเสือแล้ว
อ่า
ชิมหลายๆคน
มันจะเป็นยังไงรสชาติชิมน้ำมันเบิ่ง
อ่าครับ เดี๋ยวซิมน้ำมันนะครับนี่น้ำนัว น้ำนัว
เอาเลยเอาใส่ครับ
น้ำนัวน้ำนัวครับ โอ้นัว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 
บ่ได้
ได้การอยู่เด้
ไม่ได้ตวงเลยนะครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
วิศวกะวิศวกะ
สีแดงนั่นคืออะไรน้ำพริกใช่ไหมคะ
ฮะ
มันพริก
น้ำสีแดงนั่นคืออะไรสิ
ไหนน้ำสีแดง
ใส่ซีอิ๊วดำครับ
นี่บ่
อ๋อซีอิ๊วดำ
อ๋อน้ำซีอิ๊วดำนะครับเนี่ยชิมชิมตอนนะครับทีนี้ ตอน
กล้องพุ่นนะกล้อง
อ่าตอนตอน เดี๋ยวดูนะครับว่าจะนุ่มไหมนุ่มเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวพี่อ้นไปตักข้าวก่อน แต่บน
บอกได้เลยนะครับเมนูนี้ ถ้าใครยังไม่เคยทำ ดูไลฟ์สดนี้ พรุ่งนี้จัดเลยนะครับพรุ่งนี้จัดเลย ทำตามทำตามนี้นะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอลุงพลมานะครับเดี๋ยวเรามากินเดี๋ยวคลิปกินก็จะจัด
สุดยอดมากเลย
เมนูอะไรคะ
อีกคลิปหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ